โยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม CURS Channel อีกเช่นเคยครับเพื่อนๆแน่นอนใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปเอกไปนะครับต้องบอกเลยว่าเอกเนี่ยราคาแพงมากๆนะครับผมก็เลยจะมาแนะนำปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่เทียบเคียงเอกได้เลยแต่ราคา drop กว่านะครับนั่นก็คือ Rpk นั่นเองนะครับ stat ก็ไม่แย่เลยแถมอัตราลั่นก็ต่างจากเอกแค่ห้าสิบเองครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าบิวของผมเนี่ยแต่งยังไง อ่าเริ่มต้นจากกิบหลังนะครับผมก็จะใส่เจ้าตัวนี้นะครับส่วน scope นะครับไม่ตายตัวแต่ผมจะใส่ สามจุดห้า นะครับ อ่าส่วนกิฟนะครับก็ไม่ตายตัวอีกเหมือนกันนะครับแต่ผมจะใส่เป็นกิฟสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนท้ายเนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้าใครงบประหยัดนะครับก็ใส่เป็นท้ายเหลืองนะครับส่วนถ้าใครมีงบหน่อยนะครับก็ใส่เป็นท้ายดำก็ได้ครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะใส่เป็นท้ายเหลืองนะครับเพื่อความประหยัดนั่นเองแม็กก็เป็นแม็กหกสิบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยงบจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทไม่เกินนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกผมขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับถูกปลอดภัยบริการไวต้อง Over Top Up เท่านั้นนะครับผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับลิงก์เติมเงินอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมไปจัดไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการเล่น Rpk นะครับแต่จะเป็นของซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
โค้ด แม็ก เทน เซตสามผมไม่รู้ผม
แม็กเทน
ผมไม่รู้ผมจะเอามาแจกคนดูทำไมนะครับ แม็ก เทน เซตสามเนี่ย รู้ๆกันอยู่
แม็กเทน
เกิดตรงนี้นะครับผมก็จะวิ่งเข้าประตูแดงแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพเข้าไปข้างในเลยนะครับเพื่อที่จะให้ไม่เสียเวลานะครับ
น่าไม่น่าเข้ามาถึงแล้ว
ใช่ไม่น่าเข้ามาถึงแต่
อืม
พยศยังไม่กลับเหรอครับยังครับพยศกลับไม่ได้ครับ
ประตูแตกแล้ว
พยศตกรถไฟครับ ก็เป็นเป็นห่วงน้องมันอยู่เหมือนกันตอนนี้
เนาะขึ้นไม่ทันรถละ
อืมขึ้นรถไม่ทันเพราะว่าน้องต้องเอาสิงโตมาแจกคนดู
อ๋อ
เออโอเค
ให้กลับพรุ่งนี้เลย
สองตัว
ผมก็ไม่รู้แล้วผมได้สิงโตมาแล้ว
อ่าและในจุดนี้นะครับเพื่อนร่วมทีมของเราก็ได้ตายไปหนึ่งคนนะครับเลยทำให้ผมได้รู้ว่าเออมีศัตรูอยู่ข้างนอกสองคนนะครับผมก็เลยจะเข้าไปเอามันนะครับเดี๋ยวเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ
อุ้ยเอา
กี่ตัวสองตัว
ของตัว
สองตัวใช่พี่
เดินออกไปแล้วมั้งนะ
อุ้ยเฮียเกือบตายสัตว์มาร์คทูตกลงหน้าเฮียไม่ตายได้ไงวะ
หน้าตึกไอ้เหี้ย
อย่าเอาอีกแล้วนะ พี่พูดถึงอีกแล้ว เฮ้ยระเบิดพี่เรียบร้อย
ระเบิดพี่
สวยนี่แหละตัวนี้ยิงผม
ตายหนึ่ง
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เอาวิ่งออกไปแล้ววิ่งหนี มันได้ เอช โฟร์ ไปมั้งพี่มีศพผมไหม เอช โฟร์ มันน่าจะเก็บมันวิ่งหนี
มาค่อยด้วย
ได้หน่อยเออตอนหน่อยตอนหน่อยพี่แบงค์สัตว์นัวแล้วนะ เราพาพี่แบงค์มาเก็บแบงค์หรือพาเรามาเก็บแบงค์เลย
โอ้ยเหี้ยติดช็อตเลยกู เฮ้ย
สวยพี่แบงค์หมด
ตายตายตาย
เหลือตี้ประตูแดงพี่อีกตี้หนึ่งที่เหลือก็ครบแล้ว
ตึงจังวะ
เออพี่กูตึงจัด เหมือนเก็บกดมาจากงานอ่ะ
และในเกมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เคลียร์คนเคลียร์ของแล้วก็ทำการออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมเนี่ยเราจะออกสักกี่บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ใช่ใช่เล่นคลังแสงธรรมดาแล้วครับมันต้องระแวงอยู่แล้ว มาเดี๋ยวแจกโค้ดเลยออกนิดเดียวเองจิ๊บจิ๊บคนดูล้านสอง
แม่เกมนี้ก็ออกไปล้านสองนะครับแต่ว่ามันไม่จิบจิบนะครับเนี่ยผมมาดูย้อนหลังผมยังตลกตัวเองอยู่เลยครับล้านสองนี่ไม่จิบจิบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับว่าเราจะออกสักกี่บาทนะครับ
ดีครับสวัสดีครับผม แล้วประเด็นคือไอ้ตัวที่ยศยิงอะมันใกล้จะตายแล้วแกแป้งสองตัว
โคตรเลย
<laughs> วิ่งไล่ซะสวัสดีครับผม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูเข้าข้างในกูไม่รู้กูไม่รู้
ไม่รู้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 เข้าข้างในอย่างเดียวครับ เป๊ะเอ็กห้าสิบ อย่าไม่ชอบเลย เดี๋ยวเราเริ่มเหนื่อยแล้ววะพี่
นิดหน่อยไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่ามัน
นิดหน่อย ก็เล่นนั่งนานไงเราต้องไปยืดเส้นยืดสายบ้างเปล่า
มันในนี่เกินเมื่อกี้เนี่ย มันแบดเกินทัมมิ่งแม่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
อืมข้างล่างก็จะตายด้วยด้วยนะประเด็นเดี๋ยวได้ชิบหาย ไปแอดแอดไป
ของน่าของน่าจะครึ่งล้านเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยไอ้บอทเวน โอ้ย เปิดเซฟเปิดเซฟได้กุญแจห้าแสนไป เอ้ยหนึ่งนาทีเอ้ยแล้วกุญแจมาจริงสี่หมื่นห้า
แม่ผมกับน้องเนี่ยกะจะฟาร์มชิวๆสักหน่อยนะครับดันมีมารมาผจญอย่างนี้ต้องจัดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปครับไอ้ตี้เนี่ย
เราคุ้มแล้วน้อง
เออ แล้วสิงโตเปลี่ยนโมเดลใหม่ไอ้เหี้ยขนขนขนโคตรยาวอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้การน้ำชาให้กูหน่อยดิงั้นอะ อุ้ย player ได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่แย่
เฮ้ยแสดงว่าตานี้การ์ดฟ้า
การฟ้าไม่มีอะไรเลย <laughs> กูดูทรงละ
เออมันเปิดไปแล้วดูทรงเออ มาหา จี ดี เอฟ ปอนแต่งยังไงให้นิ่งไม่นิ่งครับปอแต่งยังไงก็ไม่นิ่ง
หน้าพี่
ใช่ตรงตัวนั้นแหละที่ยศบอกไงไอตัวนี้
อ่ามันมาเล่นมุมพี่นะ หลังสุดก็มี หลังสุดโดดไปแล้ว
โอเค
อุ้ยไม่ตายวะน่ะ อุ้ยระเบิดอะไรเต็มเลยวะ
เจ็บว่ะ
ตายหนึ่ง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 
เออระเบิดเยอะระเบิดเยอะระเบิดเยอะ
ตายหนึ่ง
มันมันวิ่งข้ามไปใช่ไหมตัวหนึ่งอะ
มันระเบิดเยอะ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 
ตรงพี่แบงค์อะตายหนึ่ง
อย่าโอเอฟเยอะจังวะ
หามุมให้แป๊บนึงนะ ตาย ตัวหน้ายศตาย
ตายโอเคสวย
น่าจะเหลือตัวอีกตัวหนึ่งปะ
มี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  ไกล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 ติดตัวหนึ่งไกลไกลตรงเหลืองๆอ่ะไอตรงเสาเหลืองอ่ะ ยศเน็ตนะ
โอเคน้อง แป๊บนึงพี่ปั๊มยาแดงก่อน
เฮ้ยมึงกดโดนโดนดิ
เนี่ยมันมีเสียงอะไรใกล้ๆบีคอยเหรอใกล้ยศเหรอ
นี่ไงขยับแล้ว
ใกล้ยศเหรอ
ตาย
สวยนั่นแหละมันวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีเออนั่นแหละตายตายหมดตายหมด
มันตายมันตาย ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
สกาก็ตายใช่ป่ะห้องห้องนั้นอะ
ไม่แน่ ดูก่อน
ตรงนี้กูยิงไปสองแค่สอง
สกา
เกือบตาย
ตาย
สวย
ไม่ใช่สกาเหรอ
นี่สี่ตัวแล้วนี่ครบแล้ว
อ๋อสกาสกาสกากับเอ็มซีถูกแล้ว
กู
และหลังจากนี้นะครับผมกับน้องก็ได้เคลียร์ของกันไปตาม step นะครับ ก็อิ่มๆไปเลยทีเดียวนะครับ ยิงคนละตัวสองตัวเนี่ย เฮ้ยแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ น้องผมสองคนเนี่ยมันดันได้ของแดงไปแล้วไงครับสองชิ้นก็น่าจะออกกันเป็นล้านเลยครับ ส่วนผมเนี่ยก็ต้องหาต่อไปนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับเกมนี้นอกจากของที่ยิง
ตัวล่าง
เออที่บอกไอ้ตรงบันไดอะสรุปเป็นบอทมั้ง
น่าจะบอท แต่ว่าพวกมันนี่แหละยิงบอทตายอ่ะ
ซีซั่นที่แล้วขาดแค่ไอ้เนี่ยเดียว
ไหนดูดิกระแดงอ่ะ ไม่มีอะไรก็จะเปิด
ก็นั่นแหละครับ ก็ตามที่ผมพูดเลยนะครับ เกมเนี่ยผมมันไม่ได้อะไรจริงๆเลยนะครับ ก็ต้องเปิดการ์ดแดงหาของนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้ากรรมนะครับ การ์ดแดงเนี่ยก็ดันไม่มีอะไรให้ผมเลยนะครับ เกลือไปตาม step
มา โอ้
พร้อมอะตอนนี้คือแบบว่าพร้อมออกเป็นสุลต่านถ้าเกิดได้รอดนะ ชั้นสองก็เปิดไปแล้วเหรอพี่แบงค์
เรียบร้อยหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ยัง
จะเปิดไหม
ขอได้ปะล่ะ
ได้ ของแดงชิ้นหนึ่งอะพี่อะ
เอาสักชิ้นดิ
ฮึบ
ฮึบคืออะไรวะ
อืมลุ้นของอยู่
อ๋อ
ฮึบโอ้โห
อิ่มจนเดินไม่ไหวเลยทีเดียวอืมมันของมันเยอะดิผมจัดแบบ
เอาเอากระเป๋าไปทิ้งไว้นู่นเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
จัดสุดอะ
หน้าทางออกอ่ะ
เฮ้ยไอเหี้ยสิงโต
อ้าวเฮ้ย เอ้ย ใช่เหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
ออกอีกแล้วก็ห้องยาห้องยาไอ้เชี่ยเดี๋ยวของแดงสี่ชิ้นเลยเห
เจอที่ไหนอะพี่ อ๋อ
เดี๋ยว
รอ
ก็นั่นแหละครับ ก็ตามที่น้องมันพูดเลยนะครับ ของแดงเนี่ยสี่ชิ้นแล้วนะครับ อยู่ที่ผมหนึ่งชิ้น อยู่ที่น้องปอนหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่พยศสองชิ้นนะครับ เกมนี้น่าจะออกอิ่มๆเป็นล้านเลยครับเพื่อนๆ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ออกอะไรขนาดนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยออกมาออกวอเลยอ่ะ ข้างล่างครับเนี่ยพี่แบงค์อยู่ข้างล่าง
และสำหรับใครนะครับที่ชอบดูการเก็บของเพลินๆ การเก็บของอิ่มๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาจอยได้ที่ไลฟ์สดผมนะครับ ผมจะ stream ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับ เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็ช่วงเนี้ยผมเปลี่ยนสไตล์การทำคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบดูการเก็บของแบบเพลินๆนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะทำคลิปการเก็บของเพลินๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนครับ
ผีเออใช่ไหม
ไม่มีเราไม่มีแบบว่าเอามาวางถ่ายนะ <laughs> ดูดูไอ้นี่เสียงเดียวเลยเสียงประตูครั้งเดียวเลย นี่ล้านสี่
พี่ออกร้านหนึ่งวะน้อง
<laughs> ล้านสี่ โคตรเยอะเลย
อ่าแถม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 
ตู้กลางเปิด
ก็เกมนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
เฮ้ยใครยิงมาวะนี่
ก็จะเป็นไฮไลท์แถมจากผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
นี่เป็นคนยิงมา
ได้ยิงอะไร
เหมือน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 
ตรงไหนอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไอ้เบอร์มันทำหล่น หนึ่งนาทีกับหนึ่งนาทีสี่สิบตรงกลาง ตายปะ
เอา กูยังเห็นมันเดินอยู่เลยเนี่ย
ตายปะ
เออนี่มันยังเดินอยู่เลย ถ้าจะตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไม่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ตัวนี้เจ็บแล้ว หลังไหน
หมดแล้ว
หน้าหน้านี้
อยู่ข้างบนหมดเลย
ข้างล่างด้วยข้างล่างตัวนึง
บนหัวตัว
ใต้ดินเหรอ
เออแต่ยิน
ใครยิงกันเมื่อกี้เนี่ย
ข้างล่างอะดิ
ยิงใครอ่ะ
บอทหรือเปล่า น่าจะใต้ดินปะ
ข้างบนก็มี
ตาย
สวยพี่
ไปจบแล้ว
ห้องแดงห้องแดง
เปิดตู้ดิ
เฮ้ยห้องแดงห้องแดง
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ ตายเปล่า
สวยพี่
ตายตาย
ตายตาย ถ้าปืนเฮี้ยยิงผมวะ
คืออะไร
เอ ซี อี เฮี้ย
บีทีอ่ะ
เหลืองล่างเหลืองล่างตัวหนึ่ง
ตาเจียมันยิงคนตาเจีย
รออยู่เนี่ยรอเดินลงเลยเนี่ย
สวยแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตัวบนหัวใครแม่งมาบันไดวะ
เฮ้ย
ซ้าย ซ้ายอีกตัวนึง
ถอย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 ขยับแล้วถอย
ตายโอ้โห
เฮ้ยบัง
อ่าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมรีวิวปืนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขออนุญาตตัดจบแบบละครไทย